ลงไปเลยพี่ เนี่ยลงตรงนี้ไปเลยแล้วตรงไปนู่นเลย
มึง ถ้ารถพังนะ ฟาร์ม fame point ไปซื้อใหม่เลย
ถ้ารถพังก็คือ
เดี๋ยวงัด พี่ลงหิน
พัง
ไอ้โล่งๆมีไม่ไปเข้าป่า
เฮ้ยพี่ระดับเซียนแล้วไง นี่ดูการขับซะก่อนนี่ดิฟโชว์ดิฟโชว์ นี่เป็นไงล่ะเห็นเปล่า
ระเบิดถ้าระเบิดพี่ไปซื้อเองนะรถอะ
โถ่เอ้ยมันไม่มีคำว่าท่าสำหรับพี่อะ
ระเบิดแน่ๆใช่ไหม
ไม่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะระเบิด
โอ้ย
ไรสองคันนั้นคืออะไรพี่
มันบั๊กไง
ไอ้ฟุกคนกำลังไปทางปั๊มน้ำมันฟุกระวัง
ใช่ประมาณนั้น
เฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อมาถึงเพิ่มอีกฝั่งฝั่งหนึ่งใช่ไหม
เอ้า
ใช่ตั้งมาฟัง
ให้มันหันหน้าเข้าหากันแล้วต้อง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
ใช่เหรอ
เปิด จะบ้านอะไรพี่
ไปยกวัมเลยมั้ยล่ะ
ตาย3 คน <laughs> 4 คน
จะเหลือเหี้ย
โคตรซวยเลย
เอาเสียรถสั่ง
พี่
และกูอีกแล้ว
ถูกทางไหมเนี่ยเราอะ
ถูกดิ เอาไปท่าเรือไม่ใช่เหรอ
เนี่ยมาเซิร์ฟใหม่แล้วแบบ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะโชคอาจจะเปลี่ยนก็ได้อาจจะ
ใช่ไปท่าเรือแล้วพี่ไปทางขวาทำไมมันต้องไปทางซ้าย
ดีก็ได้
อ๋อพี่อยากขับอ้อมบ้านหลังนี้นะไม่เป็นไรแล้ว
ไม่ไหวแล้วลงไปชงกาแฟก่อน
นี่ปะ จอดพุ่มด้านหน้าไหมนี่พุ่มนี้
ตรงนี้ก็ได้พี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
พุ่มนี้เนาะ
ก็ได้แหละปักธงเลย ผมลงละ แล้วก็เดี๋ยวผมปักเองธงอ่ะ
ท่าเรือที่แสน คิดถึง
ที่แสนรักภูมิใจนำเสนอ
อุ้ยเหยียบไม้ดังแกลกเลย เมื่อวานอ่ะมันมีคนอยู่ข้างบน ตอนที่พี่ไปฟาร์มอ่ะ ดี
ตอนกี่โมง
ตีหนึ่งป่าวะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบนแล้วกัน
เฮ้ย
เสียวข้างบนนะเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะ อ่ะพี่พร้อมแล้วเอ้ยพี่ยังไม่ได้ไปดูในไอ้โรงซ่อมนั้นเลยวะ ถ้าพี่จำไม่ผิดไอ้แบบเนี้ยมันเป็นเหมือน อันนั้นเปล่าวะ
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย เฮียอะไร
อะไรพี่
เกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ระเบิดระเบิดที่บ้านแถบคิว
ใช่ ใช่ใช่ใช่ระเบิดที่บ้าน
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยกำลังกิน
ไม่ใช่ตกใจหมดเลย
สองลูก
ข้าวเลยเดี๋ยว
ป้ากลับดีกว่างั้น กลับไหมไอ้ฟุก
สองลูก
กลับพี่กลับ
ไอ้แค่ตกใจเลย
สองลูกเลย
โอเคเลย จะไปละ
ไม่ทันตั้งตัวอีเวนเอ้ย
ที่ตัวเพียนะ
เงียบอยู่นะไม่ได้ยินอะไร
100%
เป็นไงบ้าง ตอนนี้ยังเงียบอยู่เหรอครับ
เงียบเงียบอยู่เงียบอยู่เงียบอยู่ครับ ไม่รู้ว่าเหยียบระเบิดลูกไหนไปอ่ะ พี่แอมพี่มีนี่ไหม night vision หนึ่งอันหรือว่าถ่านก็ได้
แล้ววิชั่นในบ้านผมมีไอ้กล่อง
ก็จะไปแลกเปลี่ยนหน่อยแบตตัวนี้จะหมดละ
พี่มาแล้วไอ้ ไหนวะจำชื่อไกด์เห็นชื่อปะโอเค
ไหนไหนพี่ยังไม่เห็น
เนี่ยพี่กำลังขับยังไม่ได้
อยู่ตรงเมืองข้างล่างแล้วพี่
ได้ยินเสียงรถละ
อืม มาพี่มาแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเข้ามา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 เลย
อุ้ยระเบิด
แตก
มีระเบิด
เชี่ยมันระวังระเบิดหน้าบ้าน
เดี๋ยว
โอเคตายสามตายสามมาตายสามเลยตายสามเลย มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วตายสาม
ผมไม่นี่ว่ะแต้มไม่พอเกิดอ่ะ
โอเคตายสี่ตายสี่สี่ตัวสี่ตัว
พี่น่าจะโดนยิงจากบนเขามา
50
โอ้พี่แล้วผมเกิดไอ้นี่เลยอ่ะ
ระเบิดตรงไหนหายไม่รู้พี่
เกือบถึง
หืม
มันวางระเบิดหน้าเรา
ใช่วางระเบิดหน้าบ้านเลย
ใช่ใช่
อย่างนี้มันได้เหรอวะ
ไม่น่าได้อยู่แล้วแหละ ถ้าตามกฎเขาบอกไม่ให้วางตามทางใช่ไหมล่ะ
เนี่ยมันวางทางเลย
เนี่ย ใช่มันวางทางเข้าบ้านเราด้วย
มันถนนนะเนี่ย
แต่ก็
ผมอ่ะ
แต่มันก็ เฮ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> เถิดว่า
มันมามันมาพี่มันมามันมา
เฮ้ยพี่ยังไม่ได้เอาปืน <laughs> พี่จะเอาปืนโอเคยิงไปก่อนก็ได้ เฮ้ยพี่โดนยิงเฮ้ยโดนยิงได้ไงวะ
เอาเอา เอามันยิงพี่เหรออ๋อมันยิงพี่จากตรงนู้นตรงนู้น เฮ้ยพี่เอาของก่อนพี่เอาของก่อนพี่เอาของก่อน
เดี๋ยวพี่ขอไปเอาสไนก่อน
scope P223กูไปไหนเนี่ยพอต้องการแล้วแม่งหายหาเอ้ย
เอา scope hunter ไปใช้กันวะ
ไม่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 เจอแล้วไปเจอแล้วมาอยู่อีกปืนหนึ่ง เราใช่ไหมที่ทำเมื่อกี้
ใช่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 พี่
เฮียเจ็บแผล
เชี่ย snipe มองไม่เห็นครับ snipe โดนระยะธงตัวเองปิดวิสัยทัศน์ลงปิดก่อน เมื่อกี้ผมเห็นแล้วล่ะตอนที่พี่ขับมาเพราะผมจำได้ว่าผมไม่วางระเบิดที่ถนน
อืมแต่ไม่ทันแล้วไง
ผมบอกไม่ทันพี่ ดีแล้วเนี่ยผมไม่ตายผมหลบได้ก่อน
อืม
คือมือผมอะไวกว่าปาก
<laughs>
ขอโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
เห็นแล้วล่ะ
คือพี่ก็วางใจไปไงแบบเข้าใจว่ามันวางไม่ได้ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรไงก็ยังไงก็เข้าไปได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วออกทางไหนดีวะเนี่ย
แน่ใจเหรอจะออก
คือลงรถอะห้าม
ใช่พี่ผมจะออกไป
ใช่ไหม ได้เนี่ย
ขับรถดิขึ้นรถขับแล้วเข้ามาดิจะรอปิดประตูให้ปุ๊ก
ผมเดี๋ยวผมรอปิดเอง
ได้ไหม
พี่ผมสตาร์ทช้าผมสตาร์ทช้า
โอเค
ผมไม่มี skill
เอ้ดูให้อยู่บนเขาเงียบ
เมื่อกี้ มีไหม
ใช่มันน่าจะถอยแล้วคิดว่านะ พี่แฮมยืนอยู่ได้แสดงว่ามันน่าจะถอยแล้วต้องไปเอาศพมันปะ
ไม่พี่ตัวเปล่า หลายตัวเลยที่เห็นเนี่ย
แต่ที่พี่ฆ่าตายน่าจะเป็น snipe ว่ะ
ชิบหายแล้วไม่ได้ไม่ได้กลับมากลับมากลับมา
ทำไม เออยิงด้วย
ไอ้บนเขาบนเขาบนเขาได้ยินปะ
ยังอยู่ยังอยู่
ตรงไหนพี่
น่าจะบนเขาอยู่แต่ว่าไกล
บนเขาบนเขาบนเขาทิศ NE พี่บนเขาทิศ NE ถ้าทิศพี่จะ NE พอดีเลย
โอเค
มันไม่บ้านเราไม่มีประตูหลังด้วยเงี้ย
ดูเดียวเลย
พี่ต้องไปพันยาก่อนว่ะ
ดีแล้วพี่ เดี๋ยวลองทำที่หลัง
โอ้แม่งกระเพกเฉย มันไม่น่าจะอยู่แล้ว พี่กระเพกลงมามันไม่ยิง
อย่าเพิ่งใจเย็นพี่
พี่ขึ้นไปเก็บของข้างบนยัง
มันเอาตัวเปล่าไปเหยียบระเบิดเล่นใช่ไหม
โย ก็ขาเพก
จัด painkiller เลยไปครึ่งปุก <laughs> เอาพอกินให้มันดื้อยาเลย
ตายไหมนะครึ่งปกมา
ไหนวะเนี่ย
โอ้เดิน
ครึ่งปุกเท่าไหร่วะ
โอ้ชิบหายเลยแบบ
ครึ่งปุก30เม็ด
เดี๋ยวพี่จะออกไปข้างนอกนะ เดี๋ยวพวกเราอยู่ก็ได้
ชาร์จอะไรไหมพี่
พี่จะลองดูก่อนว่าแม่งอยู่ไหน
เอารถเข้ามาก่อนไหมพี่
มีรถด้วยเหรอไหนวะ
รถเราไง
ยังอยู่ข้างนอกเหรอ
ไม่ได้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 ฟุกไม่ได้ติด
ไม่ได้
ต้องทุบกล่องทิ้ง เห็นแล้ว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 
อยู่ไหนอยู่ไหน หลังบ้านเหมือนเดิมเหรอ
ใช่พี่ใช่แล้วอ่างว่าน ตาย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 
พี่มันมีคนเอาไอ้นี่มานี่หว่า AK ถือมาเนี่ย AK47 ใส่แม็ก100อ่ะ กระสุนยังมีเต็มอยู่เลย
ไปสักโค
โย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตรงไหนตรงไหน
หน้าพี่เหมือนหน้าพี่
พุ่ม เหมือนพักพุ่มหนึ่งแถวนี้
โอเคผมเก็บของตัวผมได้ละ
ใช่ผมได้ยินเสียงพุ่งแถวนี้เลย
ใช่
มันยิงใครวะ
พุ่มแถวนี้
ยิงผมป่ะเมื่อกี้เพราะผมอยู่หน้าประตู
มันหนอนอยู่หรือเปล่า
เขา
ใช่มันน่าจะนอนอยู่แต่ไม่รู้พุ่มไหนอะ เดี๋ยวพี่ยิงอัดพุ่มนะ
ผมได้ยินผมได้ยิน
เหมือนมันยิงอยู่ข้างตีนผมเลยอะประเด็นนะ
โอ๊ย
เมื่อกี้ผมหันขวาควับเลย
พี่ใกล้จะออกเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เปิดประตูแล้วยิงอัด ทำอะไร
เห็นพี่ปะ
เห็น
ออกไปลากของมันดีกว่าไปของมันน่าจะนี่ละ
เดี๋ยวออกไปได้หนึ่ง วิ่งไม่ได้แต่ว่าเดินเดินไปเรื่อยๆได้อยู่
พกลงระเบิดนะ
พี่กำลัง
พี่ยิงไม่รู้หมดยังอ่ะมันวางไฟบอมไว้ตรงเนี้ยลูกหนึ่ง เนี่ยมันมีตรงนี้เนี่ยพี่ผมได้ยินเสียงตรงเนี้ย
อืม
แม่งเอาคาตานะผมไปพี่
เขาถือคาตานะอยู่เหรอ
ใช่ผมไปฟาร์มมาไง
เรียบร้อยแล้ว
เพิ่งไปฟาร์มมาสดๆเลย
เฮ้ยตรงไหน
ตายตายตาย
โอเค
กี่ตัวพี่
เห็นตัวเดียวที่เหลือไม่รู้ อยู่ฝั่งนี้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 ฝั่งพี่
ไม่แหลกนะ
ไม่ผมจะออกไปดูตรงนี้
ระวังนะอยู่ฝั่งพี่นะ
แหลกชิบหายเลย
มันคานอยู่หน้าพี่เว้ย
อ๋อมันมารู้ศพไปแล้วนี่หว่า ไอ้พวกนี้นี่
เอ้ยแล้วนู่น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 
ตรงไหนพี่ทิศ
อ่า วิ่งตัวสีส้มอยู่ไปสองตัวเลย
ตรงไหนพี่ตรงไหนบอกจุดที่นี่
ยงป่างุ่นไล่งุ่นไล่งุ่นแถวไล่งุ่น
ไล่หุ่นเหรอ
อะไรอยู่ในก่อนผมกำลังวิ่งอยู่
พี่แล้วมันคานเป็นมันคานอยู่มันคานอยู่
แหลกอ่ะ
เดี๋ยวผมขึ้นราคาบ้านขึ้นราคาบ้านแล้วนึง
ออกเกมเข้าใหม่แป๊บ
โดดโอเค
ไอ้ตรงผมมีเหมือนมีอยู่ตัวหนึ่งอะเสียงดังชิกชิกชิกอะแบบว่า
ดูพี่ดูผมพี่แฮมดูผมหน่อยนะถูกไหม
นั่นแหละข้างหน้าเลยไปหน้าไปหน้าตรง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 
นี่แหลกอะไรวะ
ตรงไม่ใช่ไม่ใช่ไปทางซ้ายเอยไปทางขวาทางขวาทางขวา นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่ในพุ่มนั่นน่ะ
พี่แอมเห็นผมปะ
นั่นน่ะอยู่นี่อยู่หน้าไกลเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเสื้อส้มๆแล้ว
ผมไม่เห็นวะ
เห็นแล้วพี่
อยู่ในพุ่มเลย
ตายตาย
อ๋อ เนี่ยโอ้ไม่เห็น
ตายนะชื่ออะไรพี่
เฮียอะไรวะ
ดูดิคะแนนมันลดยัง
ไซดองเฮียอะไรไม่รู้ ไซดอง
คะแนนมันลดยัง
ยิงมานอนพี่ภูมิยิงตายเยี่ยม
ผมไม่เห็นพี่เพราะว่าหญ้ามันบังเต็มมิดเลย
เท่าเดิมพี่เท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิม
ใช่ เห็นหญ้าอยู่ไง
แหมมีเอเคด้วยนะมึงไอสัตว์ขอบคุณ
ตัวกูก็แพ้
บ้านอยู่แถวนี้แน่
ไอ้ศพ
ไม่น่าจะรถพี่
ให้มันวิ่งมาไกลอยู่
เออน่าจะรถเออวิ่งมาไกลจริง มีใครเปิดประตูบ้านได้ไหมจะขับรถเข้า
ไม่ได้พี่ต้องทุบกล่องทิ้งก่อนแล้วค่อยขับ
ไม่
กล่องอะไรวะ
มันขึ้นรถไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
มันติดกล่องพี่
อ๋อผักเอาผักเอาก็ได้นี่
ใช่ต้องผลักเอา
อันตรายเหรอ อ๋อศพผมอยู่ในบ้าน
ใช่ก็ศพเราอยู่ในบ้าน
อ๋อเราตายในบ้านใช่ไหมเนี่ย
ใช่แต่ศพพี่อะหาย
นี่ไงของผมอยู่ในบ้านนี้ละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมันพังมัน
เอามาเก็บ
โอเค
ขยับรถไม่ได้ติดที่อะไรไม่รู้
น่าจะเคลียร์
ไม่เห็นเตียงเลยนะผมเดินดูอยู่
พี่ทุบอันนี้ทิ้งเลยนะพี่หมั่นไส้ละไอ้เหี้ย
มาเลยพี่ตามสบายเลย
<laughs> ไอ้สัส
อย่าทุบกำแพงก็พอพี่
เสื้อผ้าไม่เด้งเข้า
เอา
ตายได้ไงอ่ะ
ไอสัตว์เอาซะกูกลัวเลย
ตาย ลมแดด
ไม่ได้เป็นไรเลยพี่
เฮียกูกลัวแล้วเนี่ย
ขึ้นนับเวลาปะ
ผมกดแรนดอมไปแล้วอ่ะ
เป็นลมแดดนะ
อ๋อนี่ไงอ๋อรถมันทับตายเปล่า
เออเออแล้วทับตายก็เคยโดนมาก่อน
เออ
เออรถทับ
ไม่แต่
มันมีนะ
ตายแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้อยู่ไอ้นั่นนะ เกินไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
โอ้โหเฮียแค่สอง
ไอ้เหี้ยเอาสู้กลัวเลยสัตว์ <laughs> วิ่งทั่วเลยกูตะกี้นี้
ไอ้พวกนี้ทำไมยิงไม่โดนวะ
แต้ม ดึงลากเข้าบ้างอะไรพี่ เดี๋ยวผมตัดไม้ให้แต้มถึง65แล้วไป
ผมปิดประตูให้
แล้วเดี๋ยวพี่เก็บของใส่รถก่อนงั้น ให้กูเข้าก่อนแซ่
เอาพี่ไปไหนอ่ะ
เอา
โอ้ยโอ้ย ไปไป โอ้โหดีนะไม่ระเบิดดีนะไม่ระเบิด
เกือบ ดีไป แล้วทีเนี้ย
เอาจบแล้วเนี่ย
แล้วกูก็ต้องผลักอีกรอบหนึ่งเลยเนี่ยโถ่เอ้ย ไอ้ป๊อนพี่ต้องผลักใหม่อีกแล้วเนี่ย
เอาพี่
โอ้โห
ผมไม่รู้ เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
วาง
เคยเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็ระเบิดอัดหน้าเลย
กูพังนี่ทิ้งแล้วกันไอ้เหี้ย
พังเลยพี่
โอ้เหี้ยจริงๆจะเข้าได้อยู่แล้ว
<laughs> ผมไม่รู้ว่าพี่บอกปิดประตูผมก็ปิดเลย
ก็คือสาบานว่าไม่รู้
ไม่รู้จริง
พี่ยังไม่ได้เข้าเลยบอกปิดประตู
ผมได้ยินนะเออเดี๋ยวคอยปิดประตูให้พี่หน่อยผมก็วิ่งมาประตูเปิดอยู่ผมก็กดปิดเลยพี่ เพิ่งเข้าเกมมาเนี่ยเพิ่งออกเข้าใหม่นะฮะไม่รู้อะไรเลย
เปิดประตูให้หน่อยงั้นเปิดประตูให้หน่อยงั้น
เอาอีกเหรอพี่
เปิดประตูไง รถแม่งโดนระเบิดแม่งเลือดไม่ลดเลยฮะ
เอ้ยพี่รถระเบิดเหรอ
รถโดนระเบิดเลือดไม่ลดเลยพี่บอกงี้
ถ้าเป็นระเบิดวางพื้นอะไรเงี้ยไม่เป็นไรพี่แต่ถ้าเป็นระเบิดมืออะเรียบร้อย
อ๋อเหรอ
เอาว่าตกใจในนั่นมันมีของอยู่ไง
ปกติเวลาโดนยิงตายศพมัน
เกินร้อยปุ๊บหาย
จะต้องอยู่ใช่ไหม
อยู่พี่จังหวัดเซิร์ฟจะเลย หรือว่าไม่มีใครอยู่แถวศพนั้นนะครึ่งชั่วโมงถึงจะหาย
อ่ะฮะ
เจอไหมพี่
เจอโอ้โห sniper ด้วย
เอ้ยผมยังไม่มีสไนเลยพี่ปืนแหละใช่เลย
อะไรวะ M1 มั้ง
ฮะ
M1 มั้ง
M1891 หรือว่า M1 กาแลน
คา
M1 ไป ขอคา อยากได้พี่ผมขอแล้วพี่
เอาไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
โอเคผมไม่มีสไนเลย
น่าสงสาร